เดี๋ยวเรื่องช่อง FGC TV ครับ วันนี้เรากลับมาเล่น Dude Theft Wars ซึ่งเกมนี้ ก็มาเล่น ซึ่งห่างหายกันไปนานครับ เกือบจะปีใหม่ด้วยซ้ำครับ ซึ่งวันนี้ผมมาเล่น Dude Theft Wars ในโหมด multiplayer กับ ผมจะไปเล่นแบบ ไอ้พวก สงครามนั่นแหละ ครับ ก็เราก็เข้าไปเลย นี่คือตัวละครใหม่ผม นี่คือชื่อผม ที่ช่องเอง <coughs> เรามาเล่นแบบ multiplayer แบบสงครามนะครับ ด้านหลังก็มีเฮลิคอปเตอร์ตก โอเค ซึ่งปืนที่ผมใช้ก็คือ คล้ายๆเหมือนไรเฟิลนะ ซึ่งมันก็เป็นไรเฟิลแหละ แต่มัน เหมือน sniper มากกว่า โอเค ได้ปาปืนสองกระบอก เราจะเล่นแบบนี้ แล้วก็ถีบ ไปเลย ครับ ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตคริสต์มาสตอนไหนผมก็เข้ามาลองดูหลาย เทียแต่มันก็ยังไม่อัปเดตคริสต์มาสให้ผมเลย โอเค เริ่ม เป็นไง
Target destroyed.
แล้วทำไมผมมาอยู่ฝั่งเนี้ย ทำไมผมมาอยู่ฝั่งนี้วะ นี่เป็นโอ๊ย มันตาย ไม่ตายก็ออกไปดิ บุกมาแล้ว โอ้โหมันตายมันไม่ตายเลย ทำไมมันหลบกระสุนเก่งวะ ดูนี่สิ โอ้หลบมีหลบมีหลบโอ้ยไปช่วยไปช่วย โอ้โห โอ้ my god ทำไมผมมาเกิดอยู่ฝั่งนี้วะมันบุกประเทศมาแล้ว ตายซะ ไอ้ปืนล้วนนั่นฆ่ามันแล้วแหละ อะไรอ่ะ อยู่ดีผมก็ไปอยู่ฝั่งนี้เฉยอะไรอยู่เนี่ย โอเค ครับ แหมพวก ไอ้ลาว พวกลาว มาดิ ผมจะขอเรียกว่าลาวครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นสงคราม เฮ้ยเอ้พวกลาว โอ้ เลยเหรอวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย โอ้โห บาเรต ที่อยู่บนภูเขาเลย ก็ว่าล่ะใครยิง พวกมันบุกมาแล้วฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ โอ้โหโคตรเก่งเลยผมฆ่ามันไม่ได้ โอ้โห แพ้แน่นอนเลย100%เพื่อนก็พยายามยิง เด้ตายซะบ้า ยิงกูอีกแล้วยิงอีกแล้ว ทำไมมันชอบเก็บผมเป็นคนแรกเลย อย่าเพิ่งโยนระเบิด กับอู้หลบหัวหลบอีก เพื่อนอย่าบังเฮ้ยอย่าบัง นี่ตายซะบ้า ตายซะ เดินเดินเดิน ตายซะ โอ้ ชิบหายแพ้ของจริง ชิบหาย นี่ก็มาดิมาทีตายแน่เลย ตายซะ แต่แรกถอยกันเลยถอยก่อนเลย ครับโอเค จะเล่นเป็นทีมแบบนี้ครับ โอเคสามแบบผมเลือกแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนแบบสงครามที่สุด โอเค ประมาณนี้ โอ้มันมาตัวไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาตรงนี้ก็เสร็จแล้วดิ โอ้โหหลบเก่งเหลือเกิน ทำไมมันหลบเก่งขนาดนี้วะ เข้าใจ ได้หมด เอ๊ะอะไรนี่นี่ โอ้หลบคำนวณได้ ทำไมเป็นคนคำนวณเก่งขนาดนี้วะ ตายซะ ตายซะอีโง่ เพื่อนเราเพื่อน โอเค ต้องจัดการให้หมด นี่เด็ก นี่เด็กไม่ให้ยิงเลยเหรอเพื่อน เออสวย สวย มันขัดขวางการยิงของเนี่ย อันมีคนบุกก็ไม่จัดการ ตามหลังมาติดๆแล้วล่ะ ตายซะ จวบ ไม่ตายโอ้โหอะไรจะโขนาดนั้น ตายซะตาย
I N I I N
มา
I M
ใครมันจะตายเข้ามาดิ
Pro.
เข้ามาให้หมด นี่แหละตัวตาย ตายซะ ไอตัวน้ำมัน
Target destroyed.
มีเลือดแป๊บ
I N
อยู่ไหนวะวิ่ง
Pro.
ตายซะตายคู่ ตายคู่50มันจะปาอะไรมาวะ เฮ้ยหลบ อุ๊บ ไอ้มันที่แอบ แอะใครมาอยู่ตรงนี้ ไม่ตกอีก ไม่ตกอีก โอ้ โหด้วย ตายซะ มันบุกมาเต็มเลย ไอ้บ้านี่ ตายซะ ไอ้พวกเรา เฮ้ยมันบุกมาแล้ว นี่เลย ตอนนี้ก็วุ่นวาย เย้ตา เต้นกันเลย โอเค ต่อมากับแบบนี้ แบบนุก แบบกากง่าย
I
แบบแรกผมก็จะปาระเบิด ตลอด แล้วพวกมันก็จะไม่ตาย ถ้าเป็นแบบธรรมดาจะมีระเบิด3ลูกแล้วผมก็จะปา แล้วก็จะมีใครสักคนหนึ่งก็ตาย ไอ้มันมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอายิงผมทำไม มันยิงผม มันยิงเลยทำไมตานี่มันโหด อุ๊ไหนวะ นี่แหละอ้าวตายคู่ทำไมเนี่ย มา ดูพวกมันดู แล้วจะตายคู่เพื่อ อุ๊
Destroyed.
ฆ่ามันเพื่อน สวยโอ้โหไอ้นี่ ไอ้บ้า มันฆ่าเรียบ โอ้โหโอ้โห ไม่น่ารอด นั่นไงว่าแล้ว มันปกป้องไอ้เนี่ยนะ โอ้โห ฆ่าอะไรเบอร์นั้น อีกไม่นานพวกแกก็จะตายรู้ตัวกันหรือเปล่า เป็นหน้าเลย
Destroy.
ตายซะ
Target destroyed. No.
เอาโดนตก แล้วก็แพ้ เห็นไหมเห็นไหม มันจะเก่งอะไรกันเบอร์นั้น ดูมันชอบอะไรกับค้อนเนี่ย มันชอบขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นบ้าอะไรกับความชอบอะไรขนาดนั้นวะ ปกติผมก็ไม่ค่อยใช้ จะชอบอะไรเบอร์นั้น ดู ดูนั่นดูนั่น เอา ดู หยุด นี่ตายไปละ ยังดีที่ฆ่าทัน ปุ๊บปุ๊บ ไม่ระเบิดอีก ตายซะ ไอ้บ้า จะอยากฆ่าอะไรเบอร์นั้น อย่ามาดิโอ้เดี๋ยวผมมาแป๊บ มาผมเปลี่ยนกระบองบ้างดิมีคนมันใช้เยอะ โหไม่มีใครตายอีกแล้วโคตรเบื่อ มาคือตัวนี้ปุ๊บ ไม่ได้อีก ปุ๊บ <laughs> ตายแบบไม่มีเสียงปืน ไหนตัวไหน
I M O P.
ไม่รู้เรื่อง ฆ่าบ้างดิ มีคนมาฆ่าเยอะ โน่นโน่น อู้ไม่ตายอ่ะ คนโกงอะไรกันครับเนี่ย เพื่อนตาย
Target destroyed.
เพราะไอ้นี่ มา ใครจะอยากตายมานี่เลย เล็งอยู่ด้วย
Destroyed.
ปุ๊บ ตาย
Target destroyed.
มันตายแล้ว รำคาญเสียงปืนโว้ย
No.
มาขึ้นได้แล้ว เอ๊ะมันทำอะไรของมันวะ เอาวิ่งไล่ตบ เว้ย ทำไรอะ เรื่องของมันที่มันจะตาย ย้อนแล้วก็ เราอยู่ด้านล่างเหรอ โอ้โหโอ้โห วับ ปุ้ม ปุ้ม
Target destroyed.
อยากได้อะไรขนาดนั้นไปตายซะ ไปแล้วโว้ย ชวบ ไปเกิดอะไรตรงนั้นน่ะ อู้หลบ นี่แหละ
Target destroyed.
เอา ทำไม ไม่ได้เป็นสีแดง แล้วอะไรของมัน เอา อะไร โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่ไง โอ้โห จะอยากยิงอะไรขนาดนั้น เพื่อนแย่งอีกโอ้ เนี่ยถ้าคุณอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนก็แย่งคุณ แล้วคุณก็อยากฆ่าเพื่อน ใช่ไหมล่ะ เหมือนผม ก็อยากฆ่ามันมาก เพราะมันแย่งผมแล้วผมก็อยากฆ่ามัน มาใครอยากตายมันนี่เลย ยิงจะโอ้โห มาแบบไม่รู้ตัว
I N.
จะอยากฆ่าอะไรขนาดนั้น
Defeat. Good. Hacker. I N.
ตายนี่มาแล้วมาแล้ว สมน้ำหน้า สมน้ำหน้ามึงอ่ะ อืม คราวนี้แกตาย ตายสถานเดียว
Target destroyed.
มา จะอยากตายมันนี่เลย จะยิงให้เละ ยิงให้เละ
Target destroyed.
ยิงให้ดูไหมล่ะ มีใครมาใคร มานี่หมด ผมไม่ค่ะ มาตาสุดท้าย มาแมตช์สุดท้าย โอ้โห27เกินไปหรือเปล่าครับ ดูผมนี่ อ่ะไม่ได้
Nani?
ในนั้นนี้จะตายได้คนเดียว บ้าไอ้ มานี่ให้ตีตูดมานี่เลย วุบ อือ
Target destroyed.
ตีเลย ผมออกมาเมื่อกี้ผมออกแล้วเข้าใหม่เพราะว่าคนมันเริ่มก่อนหมดเลยทุกคนที่ผมเล่น เอา อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห มา มีอยู่3คนนะครับ จะฆ่ามันให้หมด ในวิธีของผม นี่แหละ นี่
Target destroyed.
แล้ว ปิดทวนด้วยโอ้โหทำไม ใครด้านบน มีตัวดำ แล้วโดด แล้วโดด จวบจวบ จวบปึ๊บ กระโดดนี่เนี่ย เป๊ะก่อนไป มาไอ้มันหายไปไหนของมันวะ อ๋อนั่นไง เจอมัน โอ้มีหลบมีหลบเอ๊ะมีหลบมีหลบมีหลบ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ พระเจ้าเหรอ พระเจ้าตาย
Target destroyed.
พระเจ้า โอ้โห พระเจ้า ไหนว่าพระเจ้าอยู่ไหน สวัสดีครับพระเจ้า พระเจ้าไป
Target destroyed.
นี่เหรอพระเจ้า
Target destroyed.
โคตรกากเลย กากจังครับ สวัสดีครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้หนีหน
Target destroyed.
ี
Target destroyed.
ตายซะ เอ๊ะมีการเล็ง อู้หู นี่ ทำไมจะยิงเร็วขนาดนี้ โอ้โหขนาดนี้และ นี่ตายเลยมานี่เลย
Target destroyed.
นะครับมานี่ อะไร อะไรเนี่ย
Destroyed.
เป๊ะหัวไปหนึ่งดอก ไอ้คำนวณว่ะ คำนวณก็ตาย คำนวณอย่างนี้ตายดีกว่าไหมครับ มีหลบมีหลบมีนี่ มีหลบเท่ากับตายไม่มีหลบเท่ากับตาย เพื่อนขึ้นไปด้านบน เนี่ยว้าว
No.
I kill you.
ลงไปซะ ยิงไม่โดน
Destroyed.
โอ้โห ยิงมาเยอะขนาดนี้ใครจะรับไหว เพื่อนอุก แม้กระทั่งเพื่อนก็ยังฆ่าไม่ได้ ชวับชวับ นี่นี่นี่ อะไรอ่ะตรงนู้น เล็งอะไร
Destroyed.
อยู่ดีๆก็เล็งเพื่อน ทำไมเนี่ย อมอดีอมอ
Target destroyed.
เอา เพื่อนงง
Target destroyed.
อือ วันนี้ดีกว่า โอเค ชวบ ไม่ยิงและ รัวรัว นั่นนานี้นานี้ นานี้อู้หู เพื่อนฆ่าไม่ตาย
Target destroyed.
พระเจ้าอีกแล้ว พระเจ้านี่เอาตลอดเลย ผมมี15และ นี่แซงพระเจ้าเลย ครับ อู้ กระตุก กระตุกตลอด พระเจ้าไปไหนอ่ะ พระเจ้าเดี๋ยวก่อนชี้จบนะ ครับ ชนะ นี่แน่ ถ้าคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ